This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาแกะไข่เจ้าหญิงกันค่ะ เป็นยังไงนะหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แกะแกะเลยอึสอึส นี่ทาดา มีเยอะเลยนะคะ เป็นไข่เจ้าหญิงค่ะ แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
Played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a
เป็นเจ้าหญิงอะไรใครรู้บ้าง อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูสิ แต่อันเนี้ยมันน่าจะเป็นของก๊อปเนาะ อันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ เห็นไหมตรงนี้มันเลอะเลอะนิดนึงอ่ะ อ๋อ มันก็เอาออกเป็นสีสีเลอะเลอะนิดนึงค่ะ แต่ว่าน่ารักดีหมุนได้ไหมหมุนไม่ได้ เจ้าหญิงตัวแรกเป็นเจ้าหญิงอะไร มีกระจกให้ด้วยหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นอะไรคะ รองเท้าเหรอ นี่คืออะไร รองเท้าบาร์บี้เหรอ อุ้ยเก๋อะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ ที่ตั้งเหรอ นี่หมวก <laughs> หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ลองตั้งดูก่อน อ๋อ นี่ตั้งได้ แต่ว่าใส่หมวกได้ไหม อ๋อ ก็ใส่ได้ ก็ใส่หมวกได้เหมือนกัน ดูสิ แต่ว่าถือกระจกไม่ได้ <laughs> ใส่รองเท้าไม่ได้ ใส่เข้าไปในมืออาจจะได้ นี่มันเป็นเหมือนรองเท้าบาร์บี้เลยนะ ดูสิ เขาจะต้องใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เวลานั้น แล้วมาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ
He played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played ten, he played knick-knack once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
อุ๊ยอันนี้เป็นเจ้าหญิงนางเงือก เจ๊ชอบ เอเรียล เอเรียลของเจ๊ อ้าว ไม่มีที่ตั้ง อ๋อ ตั้งได้เลย อันนี้ไม่ต้องมีที่ตั้งนะ โอ้ย อันนี้เก๋ๆ นี่ตั้งได้เลย ก็มีทั้งหมดห้าแบบนะคะ แต่ว่าข้างในนี้จะมีแบบว่าซ้ำกันอีกอย่างละหนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าเขาให้ซื้อแบบว่าทีเดียวเนาะ แม่ครับอะไร อันนี้อะไรอ่ะเป็นหลุมๆอ่ะเล่นได้ไหมคะ เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะ ว่าเธอถ่ายอยู่เหรอ ฉันกินได้ไหม น้องนม น้องนมตอดค่ะหลังจากที่เราแกะไข่กันเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันต่อนั้นรอติดตามเลยก็คือว่าเราเคยทำเขาเรียกว่าอะไรกากเพชรขวดโหลไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะนานมาแล้วมาหลายปีมาแล้วนะคะเราก็จะมาทำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่วันนี้เราก็คงจะไม่ทำธรรมดาใช่ไหมก็คงจะมีอะไรอลังการงานสร้างนิดหนึ่งนะคะก็ขวดโหลอันนี้นะคะพี่พาซื้อมาจากแมคโครนะคะสามอันเขาจะซื้อมาหนึ่งสองสามมีสามอันนะคะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะหารออกมาแล้วก็โหลละไม่กี่บาทเนาะแต่ว่าความสวยนี่ใช้ได้เลยนะสวยสุดๆเลยนะพี่พาคิดว่ามันเรียบแล้วมันก็เข้ากับบรรยากาศของเราที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าเป็นอันอื่นน่ะมันจะมีเหมือนตีตาตรงนี้มันจะไม่ค่อยสวยเนาะมาเราก็จะใส่กากเพชรแบบแน่นมากสวยมากอ่ะถ้ายังไงนะเราจะมาติดตัวนี้กับฝากันก่อนเลยนะคะวันนี้ที่พี่พาเลือกมานะคะก็จะมี Snow White ค่ะเจ้าหญิงลาพันเซลนะคะแล้วก็แอเรียลของเรานะคะที่พี่พาชอบมากเนาะอ่ะโอเคแล้วก็ตัวอื่นน้องๆอยากให้พี่พาทำอีกนะก็คอมเมนต์บอกพี่พาเดี๋ยวพี่พาจะไปหาซื้อขวดโหลแล้วก็เอามาทำให้มันน่ารักน่ารักอีกเนาะยังเหลือตัวอื่นที่ยังไม่ได้ทำอีกเยอะเลยถ้ายังไงเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ
Knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องหากาวที่ติดแล้วก็ทนน้ำนะจริงๆเป็นกาวร้อนก็ได้แต่พี่พาหาปืนกาวไม่เจอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมายิงใส่เลยอันนี้นะเขาจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ตรงนี้นะคะพี่พาจะใส่กาวอีกทีนึงในรูนะคะ
He played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with
ระหว่างรอให้แห้งนะคะเราก็จะมาใส่น้ำแล้วก็ใส่กากเพชรกันเลยค่ะ
This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling.
ค่ะเทคนิคก็มีอยู่ว่าให้เราใส่น้ำให้เต็มนะคะเหมือนแบบเกือบจะล้นนะนะอันนี้พี่พาก็ประมาณหนึ่งอะเนาะไม่แน่ใจว่าเวลาหย่อนลงไปแล้วมันจะไอ้นี่มากไหมเดี๋ยวลองหย่อนเนาะ มันน้ำมันจะล้นท่วมออกมานะคะแต่ว่าเราก็พยายามทำให้เขาท่วมๆไว้ดีค่ะปิดแล้วให้น้ำไหลออกมาเลยยิ่งจะทำให้เหมือนมันสนิทมากยิ่งขึ้นนะนึกออกปะต้องแบบท่วมๆอ่ะ ก็ประมาณนึงนะขีดเลยแล้วกันนะประมาณท่วมอ่ะ เกือบจะท่วมอีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะใส่กิน กินสลีนลงไปด้วย กลีเซอรีนเนี่ยเราใส่ประมาณนี้นะกลีเซอรีนบอแรกก็ได้หรือจะเป็นกลีเซอรีนธรรมดาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ
This old man, he played eight, he played knick-knack on
ถ้าใครไม่มีน้ำเปล่าๆก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นเนาะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันค่ะ ให้กลีเซอรีนกับน้ำแตกตัวเนาะ พอคนแล้วเขาก็จะกลับมาใสๆเหมือนเดิม จากขุ่นๆนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่กากเพชรกันนะคะ สโนไวท์นะคะ เป็นตัวแทนของสีชมพูนะคะ พี่พาจะใส่กากเพชรสีชมพูทั้งหมดหลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ของ เอฟ ซี ให้มานานแล้วไม่ได้ใช้เห็นไหม กากเพชรสีชมพูนะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เราจะใส่ทุกกากเลยนะคะ เริ่มจากกากนี้ซึ่งหาซื้อยากมากเลยนะคะ เห็นฝรั่งเขาใช้กันเนาะ ก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนถึงสองช้อนดีไหม กลัวเขาจะไม่ละลาย จริงๆเราน่าจะมีตะเกียบเนาะอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้นะคะเป็นกากเพชร หัวใจไม่ใช่ กากเพชรดอกไม้นะคะ ใส่ช้อนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
Give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling
ค่ะเราก็ใส่กากเพชรลงไปแล้วนะ สวยมากๆเลย พี่พายังไม่ปิดเนาะ เพราะน้ำมันจะล้นออกมา เดี๋ยวคอยปิดพร้อมกัน เดี๋ยวเอาถาดมาลอง เพราะฉะนั้นเราจะใส่สีอื่นต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเจ้าหญิงราพันเซลนะคะ เป็นผู้หญิงผมทองเนาะ เป็นสัญลักษณ์ของสีม่วง เพราะฉะนั้นเราจะใส่สีม่วงลงไปเลยค่ะ
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling.
ต่อไปนะคะ เป็นของเจ้าหญิงแอเรียลนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสีเขียวนั่นเองนะคะ แบบว่าฟ้าๆเขียวๆอะเนาะ โอเค เริ่มเลย
Paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played ten, he played
โอเค นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่กันเลยนะคะ น้ำเขาก็จะล้นออกมานะคะ ให้เราปิดเลย อุ้ยพอดีเลย น้ำไม่ล้น เฮ้ย สบาย ปาปาภา เธอทำได้ยังไง ดูนะคะ ว้าว น้ำอาจจะเหลืออีกสักหน่อย เราต้องเติมน้ำลงไปโอเค
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack,
ลาพันเซลนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำต้องล้นออกมาถึงจะถูกต้องนะคะ
came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เจ้าหญิงนะคะ สวยน่ารักกันมาแล้วนะคะ ทั้งสามองค์เลยนะคะ คือน่ารักมาก อันนี้จะเป็นเหลี่ยมเขาจะเป็นแบบนี้เห็นปะ เวลาเหลี่ยมอะค่ะ มันจะเห็นเป็นแบบไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเขย่ากันเลยค่ะ เริ่มจากตัวกลางก่อนเนาะ นี่นะคะ ความฟุ้งฟิ้งก็จะมีในระดับหนึ่งนะคะ เวลานั้นแล้วมันจะชัดกลับมาชัดเหมือนเดิมนะ ถ้าเราใส่กลีเซอรีนมันก็จะยิ่งทำให้กากเพชรเขากระจายมากยิ่งขึ้น จะคืนตัวช้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งเราใส่เยอะเนาะ ก็ถ้าเราใส่น้ำอย่างเดียวกากเพชรก็อาจจะแบบว่าลอยๆแบบอย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะแบบว่า เดี๋ยวนะ มีเสียงป่ะ พอเราคนแป๊บหนึ่งนะคะ กากเพชรเขาก็จะรีบเหมือนแบบว่าคืนตัวลงไปอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยสโลช้าเหมือนเราใส่กลีเซอรีนเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใส่น้ำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ นี่ อ่ะ เราลองมาหมุนกันเลย หลากหลายสีเนาะ ก็น่ารักนะคะ ได้แบบว่าความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ใน <laughs> หิมะหิมะนิดนึงเนาะ เพราะว่าป่านนี้ประเทศต่างประเทศก็คงจะหนาวกันมากๆแล้วนะคะ ถ้ายังไงเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
He played ten, he played knick-knack once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
น้องๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปาปาภาด้วยเนาะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ปาปาภานะคะ แล้วตอนนี้พี่พามีสองช่องด้วยกันนะคะ มีปาปาภา DIY ปาปาภา How to and Review นะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้